สวัสดียามเช้าทุกท่านนะคะ เช้าวันนี้ค่ะ หลายคนนะคะทำวิจัยเพื่อขอผลงานนะคะ แล้วก็กระบวนการหนึ่งในการทำวิจัยเพื่อขอผลงานก็คือกระบวนการวิจัยค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงกระบวนการทำวิจัยแบบ อาร์ แอนด์ ดี นะคะ หรือที่เรียกว่า Research and Development นะคะสำหรับอะไรคะน้องๆสายการศึกษาสายสุขภาพนะคะ ที่บอกว่าโอ๊ยถ้าเราจะต้องขอผลงานวิจัยนะ เราจะต้องทำวิจัยแบบ อาร์ แอนด์ ดี นะคะ แล้ววิจัยแบบ อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยมันคืออะไรนะ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะคะว่าเออเนาะมันมีขั้นตอนแล้วก็วิธีการยังไงค่ะ อ่าก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนนะคะว่า การทำวิจัยนะคะ อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยมันคืออะไรนะเขาบอกว่าการทำวิจัยเอ่อ Research and Development นะคะหรือที่เรียกว่า การวิจัยและพัฒนาเนี่ยเป็นกระบวนการศึกษาที่เป็นระบบเนาะมุ่งสร้างนวัตกรรมแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่สามารถนำไปใช้ได้จริงหรือว่าสร้างกระบวนการใหม่ๆที่มีการพัฒนานะคะ เมื่อวานเนี่ยได้สอนนักเรียน private coaching ท่านหนึ่งค่ะ เขาก็ทำการศึกษานะคะ ศึกษา ถ้าเราตั้งชื่อนะคะ ตั้งชื่องานวิจัยว่าประเมินผลลัพธ์ของโปรแกรม แสดงว่าเราเนี่ยมีโปรแกรมอยู่แล้ว มีแนวทางอยู่แล้ว ลักษณะของงานวิจัยประเภทนี้ก็จะเป็นลักษณะของงานวิจัยแบบ quasi experimental research นะคะ ซึ่งเรานำโปรแกรมนี้ไปใช้แล้วก็ประเมินนะคะ ดูว่า เอ๊ะ มันเป็นยังไงนะ หลังจากนั้นเราก็เอาไปพัฒนาต่อยอดได้นะคะ อันนี้เป็นลักษณะของ quasi แต่ถ้าเกิดว่าเราตั้งชื่องานวิจัยว่าเป็นการพัฒนาโปรแกรม ซึ่งการพัฒนาโปรแกรมเนี่ยมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นการพัฒนานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรูปแบบของการทำวิจัยเนี่ยมันก็จะเป็นในลักษณะของ Research and Development นะคะ คือชื่อเรื่องอะค่ะบ่งบอกถึงกระบวนการในการทำวิจัยของเราเนาะอ่ะทีนี้ลักษณะสำคัญนะคะก็จะมีการวิจัยเชิงระบบมีขั้นตอนที่ชัดเจนนะอ้างอิงวิชาการแล้วก็ตรวจสอบได้ หลังจากนั้นค่ะเราก็นำนะคะแนวทางนะคะโปรแกรมรูปแบบที่เราพัฒนาขึ้นนะคะไป พัฒนาต่อยอดนะคะไม่ว่าจะเป็นการนำผลการวิจัยไปใช้ปรับปรุงอย่างต่อเนื่องวัดผลได้จริงเนาะ อ่ะเรามาดูนะคะ ความสำคัญของงานวิจัย อาร์ แอนด์ ดี ด้านการพัฒนานะ เช่น การสร้างนวัตกรรมใหม่ๆนะคะ พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ยกระดับคุณภาพ เช่น การพัฒนาสื่อการสอนนะ อ่า นะคะ รูปแบบใหม่นะ การสร้าง Product เช่น หุ่นช่วยฟื้นคืนชีพแบบใหม่นะคะ นัก นักเรียนกลุ่มก็บางคนก็สร้างอะไรนะคะ หุ่น ซี พี อาร์ เนาะ ที่ช่วยลดค่าใช้จ่ายนะ เพราะว่าถ้าเราสั่งหุ่นจากเมืองนอก โอ้ มันก็จะแพงมากนะ อ่า ด้านแก้ปัญหาเป็นยังไงคะ มีการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ เช่น เอ่อ มีปัญหานะในชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ นะ เรามาช่วยพัฒนานะ แนวทางนะคะ แนวทางใน แนวทางหนึ่งในการแก้ปัญหา เช่น เอ่อ มีโรคระบาดใหม่ สมมุติโรค โรคระบาดใหม่ในชุมชนอย่างเงี้ย อ้าว อ้าว เรามาเป็นยังไงคะ ลองดูซิว่าเราจะมีการพัฒนาอุปกรณ์ป้องกัน แนวทางป้องกันเนี่ยยังไง เราก็ทำวิจัยแบบ อาร์ แอนด์ ดี ได้นะคะ ซึ่งประโยชน์ที่ได้รับนะคะ ก็จะมีเยอะมากเลยนะ มีเยอะมากเลย เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน สร้างองค์ความรู้ใหม่นะ ลดต้นทุนนะคะ เอ่อ เพิ่มความสามารถในการแข่งขัน แล้วก็สร้างมาตรฐานการทำงาน ทีเนี้ยพอเรารู้แล้วนะคะว่างานวิจัยแบบ อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยมันมีลักษณะยังไงเนาะ เราจะเขียนยังไงดีล่ะ เออ เราจะเขียนยังไงดีล่ะ ในกระบวนการวิจัยนะคะ ในบทที่สามเนี่ย คือข้อนี้แหละ เป็นโจทย์ที่พวกเราจะต้อง เอ่อ ตีให้แตกเนาะ ว่าเราจะเขียนยังไงนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยขั้นตอนของการทำวิจัย อาร์ แอนด์ ดี นะคะ มีทั้งหมดเนี่ย เอ่อ บาง บางท่านก็แบบ สาม ขั้นตอนนะคะ นะ ห้า ขั้นตอน เจ็ด ขั้นตอน แปด ขั้นตอนนะคะ อันนี้ก็คือแล้วแต่เลย แต่ว่าส่วนใหญ่นะคะจะใช้ ห้า ขั้นตอนนะ เวลาเราเขียนน่ะค่ะ เราเขียนในบทที่ สาม อะ เราเขียนในบทที่ สาม เราสามารถที่จะให้ AI ช่วย ช่วยเขียนได้นะ พูดถึงช่วยเขียนได้นะ แล้วมันก็แบบ เออ ถ้าเราให้ AI ช่วยเขียนเนี่ยมันก็ง่ายมาก ๆ เลยนะ นะคะ ง่ายมาก ๆ เพราะว่าเรามีแนวทางนะคะ แนวทางวิธีการในการให้ AI ช่วยเขียนอยู่แล้วอะ อะ เรามาดูกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะให้ AI ช่วยเขียน อะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง นะคะ การสำรวจและวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานนะ อ่า ขั้นตอนที่ หนึ่ง นะคะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง อ่า เราเขียนนะ เอ่อ ของหนูนะคะทำวิจัยแบบ อาร์ แอนด์ ดี นะคะ มีทั้งหมด ห้า ขั้นตอน ขั้นตอนที่ หนึ่ง การสำรวจและวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานได้แก่ หนึ่งจุดหนึ่ง การศึกษาสภาพปัญหาและความต้องการนะ การวิเคราะห์สถานการณ์นะคะ ศึกษาสภาพปัจจุบันและปัญหาที่เกิดขึ้น วิเคราะห์ความต้องการ ระบุขอบเขตของปัญหาที่ต้องการแก้ไข ศึกษาแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะคะว่า เออ แนวคิดไหนนะที่เราใช้ใน ในกระบวนการทำงานนะ อันนี้คือขั้นตอนที่ หนึ่ง นั่นเอง ทีนี้พอเราเขียนขั้นตอนที่ หนึ่ง เนี่ย เราก็เป็นไงคะ เราก็มีอาการ เฮ้ย ฉันจะเขียนยังไงดีเนาะ อะไรอย่างเงี้ยนะ อะ เรามาดูขั้นตอนที่ สอง กันก่อน การออกแบบแล้วก็พัฒนานวัตกรรม อะ ครูหญิงจะ Demo ให้ดูนะคะ เวลาเราเขียนงานวิจัยในแต่ละขั้นตอนนะ อ่า เราไปบทที่ สาม กันนะคะ อ่า เราก็เข้าไปที่ AI นะคะ นะ เข้าไปที่ AI นะ หนูจะเขียนขั้นตอนที่ หนึ่ง นะ AI ที่ใช้ก็ยังเป็น Claude นะ นะคะ อ่า หนูจะเขียนขั้นตอนที่ หนึ่ง นะคะ ให้งานวิจัยของหนูเนี่ยดูดีมีระดับนะคะ เลิศประเสริฐศรีนะ อา นะคะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง การสำรวจและวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานนะคะ วิธีการนะ เราทำการ capture หน้าจอนะ เดี๋ยวคุณหญิงจะให้ PowerPoint นะ ใครต้องการก็คอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์ใต้ภาพ PowerPoint เนาะ เดี๋ยวดูซิว่า อ่า คอมเมนต์ใต้ภาพนะคะ ใต้คอมเมนต์น่ะค่ะ คืออะไรนะ มันดีมากเลยนะ PowerPoint อันเนี้ย เราจะเขียน เวลาเราเขียนนะคะ นะ TikTok สามารถที่จะดูทางหน้า หน้าอะไรนะ หน้าแฟนเพจ writer to research ได้นะ สมมุติเราจะเขียนนะคะ เรา capture เนี่ย capture นะคะ อ่า capture ปึ๊บ capture นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ไป อา ใส่เข้าไป อา เราใช้คำสั่งนะคะ Opus นะ แล้วก็ใช้คำสั่ง explanatory เพื่อให้มันอธิบายนะ เราใช้คำสั่งอื่นได้ไหม คำสั่งอื่นก็ได้นะ แต่ว่าตัวเนี้ยนะคะ มันเหมาะกับการเขียนงานวิจัยบทที่ สาม นะ เพราะว่ามันเป็นอะไรนะคะ แบบ เอ่อ ด้านวิชาการอธิบายรายละเอียดชัดเจน เพราะว่าเวลาเราทำงานวิจัย อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยเราก็ต้อง เอ่อ เขียนรายละเอียดชัดเจนนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเป็นไง เราก็ทำการแนบไฟล์นะคะ อ่า แนบไฟล์สักไฟล์หนึ่ง อ่า นะคะ อ้อ แนบไฟล์ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวขอแนบไฟล์หน่อยสักงานหนึ่ง อ่า นะคะ บทที่ หนึ่ง ตรงนี้แล้วกัน อืม เวลาแนบไฟล์นะคะ เวลาทำบทที่ สาม เนี่ยมันต้องแนบ มันต้องแนบไฟล์บทที่ สอง บางทีมันเต็มนะ แต่ถ้าเราแนบได้ก็โอเค อ่า แนบไฟล์บทที่ หนึ่ง นะคะ แล้วทีเนี้ยคุณหญิงก็จะเขียนว่า ช่วยเขียน นะคะ กระบวนการทำวิจัย แบบ Research and Development ขั้นตอนที่ หนึ่ง อย่างเดียวเนาะ นะคะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง อย่างเดียว ในขั้นตอนที่ หนึ่ง ขั้นตอนที่ หนึ่ง อย่างละเอียด เออ ตามแนวทาง ครูหญิงไม่ได้ดูงานวิจัยนะว่าเขาทำวิจัยแบบไหน แต่ว่าให้ปรับเป็นวิจัย อาร์ แอนด์ ดี นะ ครูหญิงก็ทำการแนบไฟล์นะคะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เข้าไป อ่า นะคะ อืม นะ มันก็จะเขียนรายละเอียดให้เราเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดนะคะว่า อ่า ขั้นตอนที่ หนึ่ง เนี่ยทำอะไรบ้างนะคะ ขั้นตอนที่ สอง เนี่ย เอ่อ เขียนนะคะ วิเคราะห์ทฤษฎีอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยของเราบ้าง เห็นไหมคะ มันก็จะเขียนให้ละเอียดเลย ซึ่งในกระบวนการทำวิจัยแบบ อาร์ แอนด์ ดี เนี้ยค่ะ เราก็ต้อง ก็ต้องยังไงคะ ก็ต้องเขียนให้ละเอียดนะ ใน ในทุกขั้นตอนน่ะค่ะ เสร็จแล้วเป็นยังไงคะ อ่า อันนี้ขั้นตอนที่ หนึ่ง นะคะ ทีเนี้ยเราจะให้มันเขียนขั้นตอนที่ สอง อ่า ขั้นตอนที่ สอง ก็คือการออกแบบแล้วก็พัฒนานวัตกรรมนะ ก็จะมีการออกแบบนะคะ ออกแบบโปรแกรม ออกแบบแนวทาง ออกแบบวิธีการต่าง ๆ นะ หลังจากนั้นเราก็พัฒนา ทีเนี้ยเวลาเราสั่ง AI อะค่ะ เราสั่ง AI เนี่ยเราก็จะสั่ง บางทีเราสั่งบอกว่า เขียนกระบวนการทำวิจัยแบบ อาร์ แอนด์ ดี นะ มันก็จะออกสั้น ๆ ใช่ไหม พอออกสั้น ๆ เนี่ย เขาจะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย งานวิจัยของเราเนี่ยมันไม่โอเคนะ มันไม่โอเค มันห้วน ๆ นะ มันไม่เห็นของจริง เราต้องทำให้เขาเนี่ยเห็นของจริงนะคะ อ่า เราก็เลยให้ AI เนี่ยเขียนทีละขั้นนะ เราก็ทำการ capture ขั้นตอนที่ สอง นะคะ อ่า เราก็บอกว่าเนี่ย อ่า เขียนขั้นตอนที่ หนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถูกไหม อ่า เขียนขั้นตอนที่ สอง ค่ะ อันนี้เหมาะกับการขอผลงานนะคะ ใครทำวิจัยแบบ อาร์ แอนด์ ดี นะคะ เขียนขั้นตอนที่ สอง นะ อา นะคะ อ่า แล้วเราก็วาง วางภาพของกระบวนการทำวิจัย อาร์ แอนด์ ดี นะในขั้นตอนที่ สอง อ่า แล้วก็ให้มันเขียนใหม่ อืม นะ เราก็ให้ AI เขียน ขั้นตอนที่ สอง เนี่ยก็จะเป็นการออกแบบแล้วก็พัฒนานวัตกรรม นะ อ่า อันเนี้ย คืออันเนี้ยค่ะ งานวิจัยที่ ที่มาเนี่ยมันไม่เต็ม มันไม่ full นะ มันก็เลยออกแนวทาง แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นงานวิจัยที่มัน full function เนี่ย เราก็สามารถที่จะเขียนนะคะ บทที่ หนึ่ง เมื่อกี้มันยังไม่เสร็จเรียบร้อยอะนะคะ มันก็จะเขียนรายละเอียดให้เรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สรุปก็คือถ้าเราจะให้ AI เขียนนะคะ อย่างแรกนะคะเราต้องใช้ Claude สาม Opus แล้วก็เลือกฟังก์ชันเป็น Explanatory เพื่ออธิบายรายละเอียดที่ชัดเจน แล้วก็ให้ AI นะคะเขียนแต่ละขั้นตอนนะคะ ซึ่งขั้นตอนที่ หนึ่ง ก็คือการสำรวจและวิเคราะห์ข้อมูล ขั้นตอนที่ สอง การออกแบบและพัฒนานะคะ ขั้นตอนที่ สาม การทดลองใช้และประเมินผลนะคะ ซึ่งอาจจะมีการใช้ทดลองใช้เบื้องต้น ทดลองภาคสนาม นะคะ ขั้นตอนที่ สี่ การปรับปรุงและพัฒนาโปรแกรมนะ ก็จะมีการวิเคราะห์การปรับปรุงนวัตกรรม ขั้นตอนที่ ห้า การเผยแพร่แล้วก็ขยายผลนะคะ ก็จะมีการเผยแพร่นวัตกรรมการติดตามนะ นี่คือ ห้า ขั้นตอนนะคะ เวลาเราให้ AI เขียน เราก็จะให้ AI เขียนเนี่ยทีละขั้นตอน ทีละขั้นตอนนะคะ จะทำให้งานวิจัยเนี่ย เออ เนาะ มัน มันดูดีมากยิ่งขึ้นเลยอะนะคะ ในการเขียน ห้า ขั้นตอนนี้ ทีนี้เราจะให้มันสร้างนะ สร้างนะ คุณขอไปใหม่นะคะ สร้างโปรแกรมนะคะ สร้างโปรแกรม เราสามารถที่จะออกคำสั่งได้นะคะ เอ่อ ขั้นตอนการสร้างโปรแกรมเนี่ย เราจะใช้ตัว Sonnet นะคะ ในการสร้าง Sonnet นี่คือตัวฟรีนะคะ เราจะให้มันสร้างโปรแกรมเลยเนาะ สร้างโปรแกรมเลย ครูหญิงขอปรับเป็น normal นะคะ normal นะคะ ทำไมถึงใช้ตัว Sonnet นะคะ ตัวฟรีเนี่ยเข้ามา เพราะว่า เอ่อ มันจะ มันจะอะไรนะ มัน มันจะใช้ภาษาที่มัน ที่มันไม่เยิ่นเย้ออะค่ะ นะ ถ้า ถ้า ย ใช้ภาษาที่มันเยิ่นเย้อรายละเอียดชัดเจนเนี่ย เราจะใช้ explanatory แต่ถ้าใช้ภาษาที่มันกระชับนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบ เอ่อ เป็นอะไรนะ เป็นแนวทางที่เข้าใจง่ายนะ เราก็จะใช้ตัวฟรีที่ชื่อว่า Sonnet นะคะ อ่า เราก็แนบไฟล์นะ คุณขอแนบไฟล์ก่อน อ่า ตรงนี้แล้วกันนะคะ อ่า งานวิจัยนี้นะคะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยสร้างโปรแกรม นะคะ อ่า สร้างโปรแกรม อ่า นะ ให้มันสร้างโปรแกรมเลย ทำไมถึงให้มันสร้างโปรแกรม คือเหมือนกับเป็น draft อะค่ะ เวลาจะไปคุยเนาะ นะคะ เวลาเราจะไปคุยเนี่ย เอ่อ นะคะ เราให้มันสร้างแบบสอบถาม แบบสัมภาษณ์นะคะ แบบ focus group อะไรก็แล้วแต่ แต่สิ่งหนึ่งที่เราควรจะใช้คำสั่ง AI ก็คือว่า ให้สร้างโปรแกรมเลย นึกออกไหม สร้างโปรแกรมเลย แล้วเราก็เอาโปรแกรมเนี้ยค่ะไป discuss นะคะ เออ เนี่ยเห็นไหมคะ มันก็จะสร้างโปรแกรมให้เราเรียบร้อยนะ ทีนี้โปรแกรมนี้อะค่ะ เพื่อให้เข้าใจง่ายนะคะ เราจะต้องสร้างเป็นภาพโปรแกรมนะคะ เราจะใช้คำสั่งนะคะ สร้างภาพโปรแกรมนะคะ อา นะคะ แล้วเราก็ไป discuss นะคะ discuss ทำ focus group นะคะ dis discuss เป็นไงคะ โปรแกรมที่เราสร้างขึ้น แล้ว พอเราสรุปผลการวิจัยนะคะ เราก็จะมีตัวโปรแกรมที่มันเป็นภาพอะ นึกออกไหม มีโปรแกรมที่มันเป็นภาพมันดีมาก ๆ เลยนะพวกเราเนาะ นะ เนี่ยฝากกดไลก์กดแชร์ให้คนอื่นได้รู้ด้วยนะว่า เธอเนี่ยนะมันง่ายมากเลยอะ ฉันทำวิจัย อาร์ แอนด์ ดี เห็นไหมคะ นี่มันก็จะออกมาเป็นภาพที่ชัดเจนว่าเรามีแนวทางยังไงนะ ดีกว่าเราเขียน แล้วก็ผู้อ่านก็งง เอ๊ะ เธอทำอะไรของเธอ <chuckles> นะคะ เห็นไหม เห็นไหมคะ มันก็จะมีโปรแกรมชัดเจนว่าเราจะทำอะไรบ้าง ขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไหม ว้าวไหมพวกเรา ว้าวเนาะ นะคะ ยังไงก็ ฝากกดไลก์กดแชร์นะ เป็นอะไรนะคะ ให้คนอื่นได้รู้ด้วย เป็นกำลังใจให้คนอื่นด้วยว่า เธอมันง่ายมากอะนะคะ มันง่ายมาก ๆ เลยนะ หนึ่ง สรุปวันนี้ก็คือนะคะ รู้ขั้นตอนกระบวนการทำวิจัย อาร์ แอนด์ ดี เขียนกระบวนการได้ถูกต้อง และที่สำคัญ ทำวิจัยพัฒนาโปรแกรมต้องได้โปรแกรม แล้วก็โปรแกรมที่ ต้องบอกว่าที่อะไรนะคะ ที่ ที่ดีที่สุดก็คือการสร้างโปรแกรมที่สามารถออกมาเป็นภาพ เป็นแนวปฏิบัติให้คนอื่นเนี่ย สามารถทำตามได้ นี่คุณใช้ AI ตัวฟรีนะคะ ที่ชื่อว่า Sonnet ใน Claude AI นะ อะ โอเคนะคะ มีคำถามเข้ามาไหมคะ ทางเฟซบุ๊กแล้วก็ทาง TikTok นะคะ อ่า เป็นยังไง ห้า แชร์เองเหรอ ทาง ทางเฟซบุ๊กนะ ฝากกดแชร์กันหน่อยนะคะ โอ้โฮ ของดี ๆ อย่างงี้นะ พวกเราต้อง ต้องอะไรนะคะ ต้องแชร์ให้คนอื่นได้รู้ด้วยนะคะ อย่างน้อยเนี่ย โอ๊ย มันเป็นบุญของฉันอะนะ <chuckles> ที่ได้มีโอกาสมาฟัง แล้วก็แบ่งปันสิ่งดีงามให้คนอื่นด้วยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็แค่นี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่ เดี๋ยวคุณจะลง อ่า แนวทางนะคะ กระบวนการให้ทาง TikTok อีกทีหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ